สวัสดีทุกท่านที่หลงทางมายังช่องนี้ รอกันเป็นสัปดาห์เลยกว่าฉบับเต็มภาษาอังกฤษจะออกมา เนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยผมจะเมาท์มอยถึงพลังเนตรของฉินซี เนตรแห่งดวงดาว จากพลังเนตรของฉินซีเนี่ยก็ถือว่าเป็นเนตรที่สี่ ในมหาศึกคนชนเทพแล้วล่ะ ฝั่งมนุษย์เนี่ยมีพลังเนตรเยอะเหลือเกิน ไล่มาตั้งแต่อดัม เนตรก๊อปปี้ แจ็คเดอะริปเปอร์ เนตรที่มองเห็นความรู้สึกของผู้อื่น ท่านศากยมุนี เนตรที่มองเห็นอนาคต มองเห็นการเคลื่อนไหวของดวงวิญญาณ และคนล่าสุด ฉินซีฮ่องเต้ เนตรแห่งดวงดาว ความสามารถพลังเนตรดวงดาวของฉินซีฮ่องเต้นั้น ได้รับเกียรติจากท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์ซาซากิโคจิโร่ได้อธิบายเอาไว้ในตอนที่ ห้าสิบแปด ซึ่งเปิดตอนที่ ห้าสิบแปด มาเนี่ย ฮาเดสเป็นฝ่ายลุกหนักโจมตีใส่ฉินซีฮ่องเต้ และใช้ท่าโจมตี Persephone Titan อีกครั้ง ซึ่งท่านี้ของฮาเดสนั้นเป็นท่าที่ทำ damage รุนแรงมาก ฉินซีนั้นโดนไปครั้งหนึ่งแล้วในตอนที่ ห้าสิบเจ็ด ฟาดเต็มหัว ลงไปนอนกองอยู่กับพื้น เลือดอาบหน้า จนต้องถอดผ้าปิดตาออก และในตอนที่ ห้าสิบแปด ฮาเดสใช้ Persephone Titan อีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ฉินซีบล็อกได้ คือฉินซีนั้นบล็อกแบบสุดกำลังเลยล่ะ ทำเอาคนดูทั้งสนามอึ้งเลย หลังจากนั้นดวงตาของฉินซีก็เปลี่ยนเป็นดวงดาว เขากลั้นลมหายใจก่อนจะพ่นบอลอากาศออกมา มันพุ่งไปโดนแขนของฮาเดส ในขณะที่ทำการฟาดหอกใส่ฉินซีฮ่องเต้อยู่ การโจมตีจากฮาเดสนั้นหยุดทันที สร้างความงวยงงมงเท่งมงแก่ผู้ชมทั้งสนาม อ้าผมลืมบอกไปเลยว่าฉินซีนั้นใช้ห้าศาสตร์ซือโหยรูปแบบเกาะในการรับการโจมตีท่า Persephone Titan ซึ่งรูปแบบเกาะซือโหยวนั้นไม่ได้มีประโยชน์แค่ป้องกันอย่างเดียวนะ แต่มันยังสามารถสะท้อนการโจมตีกลับไปได้ด้วย แต่ด้วยท่า Persephone Titan ที่มีความรุนแรงนั้น รูปแบบเกาะไม่สามารถสะท้อนการโจมตีกลับไปหาฮาเดสได้ คือถ้าเป็นท่าอื่นที่เบากว่าไททันแล้วก็ฮาเดสโดนสะท้อนกลับแน่ หลังจากที่ฮาเดสถูกทำลายกระบวนท่า ฉินซีก็จับหอกของฮาเดสยกขึ้นและทุ่มฮาเดสลงกับพื้นก็อักเลือดเลยล่ะ ผมจะไม่พูดถึงเนื้อหาหลักเยอะนะ ผมจะมาวิเคราะห์แค่พลังเนตรของฉินซี พอฉินซีปิดการใช้งานเนตรแห่งดวงดาวปุ๊บ ร่างกายของฉินซีก็กระอักเลือดแบบเดียวกับฮาเดส ทั้งคู่เนี่ยก็ลุยเข้าใส่กันอีกครั้งหนึ่ง ฉินซีทำแบบเดิมคือพ่นบอลอากาศใส่ฮาเดส บอลอากาศโดนหน้าอกฮาเดส ตามด้วยรูปแบบหอกซือโหยกรงเล็บมังกรไท่ซานทะลวงเข้าไปที่ท้องของฮาเดส ช่องท้องเป็นรูเบิ้ลเริ่ม ฮาเดสสาหัสก่อนจะพูดออกมาว่า ลมหายใจของเจ้า ขัดขวางการโจมตีของข้า แล้วจินซีเนี่ยก็บอกว่าข้ามองเห็นดวงดาวทั้งหมดในตัวของเจ้า ท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์ซาซากิโคจิโร่ขยายความหมายของจินซีเอาไว้ว่า ภายในร่างกายนั้นน่ะมีสิ่งที่เรียกว่าการไหลเวียนของลมปราณ แน่นอนว่ามีจุดตำแหน่งของลมปราณเพื่อการไหลเวียนของกระแสลมปราณ ถึงแม้ว่าจะมีการโจมตีเพียงเล็กน้อยไปยังจุดลมปราณหรือลมเพียงแผ่วเบาไปขัดขวางการไหลเวียนของลมปราณ การโจมตีเนี่ยก็จะถูกขัดขวางและลดประสิทธิภาพของผลลัพธ์ลงนั่นเอง และที่สำคัญถึงแม้ว่ามันจะเป็นท่วงท่าเทคนิคโจมตีที่มีศักยภาพในการทำลายล้างสูงก็สามารถทำให้พลังของมันลดลงได้ด้วยเพียงแค่พ่นลมหายใจใส่ในคนชนเทพเนี่ยฉินซีเรียกจุดลมปราณว่าดวงดาวเพราะเขามองเห็นมันเป็นดวงดาวทางด้านของบุญฮิวเนี่ยได้อธิบายเอาไว้ว่าบนอากาศที่ฉินซีพ่นออกไปน่ะมันคือลมปราณที่ปล่อยใส่ตำแหน่งดาวบนล่างของฮาเดสเรียกแบบภาษาชาวบ้านเลยก็คือกำลังภายในนั่นแหละและบนลมปราณของฉินซีเนี่ยก็คือ ซือโหยวห้าศาตารูปแบบหน้าไม้พลังขึ้นเต่าบรุนฮิลยังได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยนะว่าเมื่อมนุษย์ได้รับความสามารถที่มากเกินไปเขาจะต้องสูญเสียบางสิ่งในทางกลับกันนั่นแหละคือความหมายของการเป็นมนุษย์ และบาดแผลแบบเดียวกันกับฮาเดสก็ปรากฏขึ้นบนร่างของจิ๋นซีฮ่องเต้ ตัวละครของฉินซีเนี่ยถูกผสมผสานให้มีความเป็นจอมยุทธจีนการพ่นบอลลมปราณของฉินซีเนี่ยทำไมถึงต้องกั้นลมหายใจถ้าใครเคยดูหนังจีนมาก่อนคงจะนึกออกทันทีฉินซีรวบรวมลมปราณภายในร่างมาไว้ที่จุดจุดเดียวหลังจากนั้นก็พ่นมันออกไปยังตำแหน่งที่เขา mark เอาไว้ไม่ว่าจะเป็นการใช้เกราะสะท้อนการโจมตีการใช้กรงเล็บมังกรไท่ซานโจมตี ทั้งหมดล้วนใช้ลมปราณทั้งนั้นและความสามารถของเนตรดวงดาวเนี่ยคือมองเห็นจุดลมปราณบนร่างของเป้าหมายแต่ด้วยความสามารถที่โคตรโกงเลยต้องสูญเสียบางสิ่งเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเมื่อเขาใช้โหมดนี้บาดแผลบนร่างศัตรูที่เขาโจมตีใส่ จะปรากฏขึ้นมาบนร่างของเขาด้วยและการต่อสู้ของคู่นี้เนี่ยดำเนินการไปไวมากสู้กันแบบเต็มๆเนี่ยราวๆสองตอนเองนะและทั้งคู่นี่คือแบบสาหัสกันแล้วและถ้าจะให้ผมเดานะตอนที่ห้าสิบเก้าเนี่ยน่าจะเป็นการย้อนประวัติของฮาเดสคือตัวละครของฮาเดสเนี่ย มาจนถึงตอนที่ห้าสิบแปดตัวของเขาก็ยังไม่โดดเด่นนะนอกจากตอนนั่งวิเคราะห์การต่อสู้ของคู่ที่หกบุดด้ากับฮาจุนคือคนอ่านอย่างเราๆเนี่ยแทบจะไม่รู้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวละครอย่างฮาเดสเลยก็ภาวนาให้ตอนหน้าเป็นประวัติของฮาเดสนะคือมาจนถึงตอนนี้ผมยังเดาไม่ออกเลยว่าสุดท้ายแล้วใครจะได้เป็นผู้ชูมือเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะพอตอนที่ห้าสิบแปดออกมาเนี่ยมันทำให้ เอฟ ซี และหลายท่านเนี่ยออกมาวิเคราะห์กันทั่วล่าคู่นี้อาจเสมอกันเขาอาจตายทั้งคู่ด้วยความสามารถเนตรดวงดาวของฉินซีหรือจินซีอาจเป็นฝ่ายชนะแบบที่เขาทำกับซือโหยวไงล่ะบางทีอาจจะเป็นฮาเดสชนะก็ได้เขาคือเทพสูงสุดแห่งขุมนรกเลยนะเฟ้ยแล้วเพื่อนๆล่ะคิดว่าใครเป็นฝ่ายชนะขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วเจอกันใหม่สวัสดี